สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการกู้รหัส กู้รหัสไลน์ แล้วก็กู้ไลน์เดิมเนาะที่เราเคยใช้ อันนี้นะคะ เครื่องนี้เขามีเบอร์โทรศัพท์ แล้วเขาก็มีอีเมลนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมากู้กันดูว่า มันจะกู้ได้ไหม เขาจำได้ว่าเขาเคยบันทึกอีเมลไว้นะคะ ในในไลน์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไม่รู้ว่าเครื่องนี้นะคะ มันเป็นเบอร์อะไร อันนี้เขาบอกมาว่าเป็นของระบบ TrueMove นะคะ TrueMove ก็เช็คดูเบอร์ดอกจันเก้า สามสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อ่า พอกดโทรออกเสร็จนะคะ เราก็จะได้เบอร์โทรมา เราก็จดก่อนนะคะศูนย์เก้า อ่าพอเราได้เบอร์มาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปตรงไลน์เลยนะคะ พอเรากดตรงไลน์นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าเราลองเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทร กดเลย เห็นไหมคะ มันจะเป็นเบอร์นี้เลยนะคะ เมื่อกี้ที่อยู่ในตัวเครื่องเนาะเราก็กดอันนี้เลย ข้าพเจ้านะคะ ยอมรับนะ ถ้าของใครไม่ขึ้นเราก็พิมพ์เบอร์โทรนะคะ เข้าไป แล้วเราก็กดลูกศรถัดไป เห็นไหมคะ เขาจะแจ้งว่าเขาจะส่งรหัสนะคะ เข้ามาในเบอร์โทร เราก็รอรับนะคะอ่ะเขาส่งเข้ามาแล้วเห็นไหมคะหกศูนย์ศูนย์เก้า แปดเก้านะคะ อ่ะข้างล่างเขาจะมีบอกว่าให้เราเอาเบอร์โทรมาใส่ให้เลยไหม เราก็กดอนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ เขาใส่ให้แล้ว อ่า เนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นมาว่าเป็นไอชื่อรายนี้ใช่ไหมนะคะ เราก็กดใช่นะคะอ่านะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราใส่รหัส แต่ว่านะคะ ลืมนะคะ ลืมรหัส อ่า เราลืมรหัสผ่าน เราก็กดคำว่าลืมรหัสผ่าน เห็นไหมคะ กดเลย พอเราลืมรหัสผ่านเรากดปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมล อ่า เราก็เอาอีเมลที่เรารู้สึกว่าเราบันทึกเราใช้อยู่นะคะ เอามาใส่นะคะ อ่า อีเมลที่อยู่ในเครื่องนี้นะคะ วิธีการดูอีเมลเนาะ เราก็เข้ามา นี่หาคำว่าอีเมลเห็นไหมคะ อ่ะพอเห็นแล้วก็กดเข้าไป พอกดมานะคะ มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ มันจะขึ้นข้างบนเห็นไหมคะ แล้วก็กดเลย พอกดแล้วเราจะเห็นอีเมลของเรานะคะ ตรงนี้เราก็กดบันทึกนะคะ บันทึกได้ไหม อ่า บันทึกไม่ได้ก็จดเอาก็ได้นะคะ ถ้าเราบันทึกไม่ได้ อันนี้จะไม่ไม่อยากบันทึก อ่ะ อันนี้ไม่อยากบันทึกนะคะ เราหา ถ้าใคร ก๊อปไม่ได้นะคะ ก็แค่จดไว้แล้วก็เอามาพิมพ์ใส่นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ในคลิปคือกด Copy เอา ขี้เกียจจดนะคะ อ่ะ พอได้แล้วนะคะ ได้อีเมลแล้ว เราก็เอาอีเมลมาใส่เลย มาตรงไลน์เนาะ กดเน้นไว้ มีคำว่าวาง วางเลย เห็นไหมคะ อีเมลก็มาอยู่แล้ว ถ้าของใครไม่ได้ก๊อปแบบเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้คัดลอกแบบเมื่อกี้เราก็พิมพ์เอานะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กด ตกลง พอตกลงเสร็จนะคะ เขาจะบอกว่า เราได้ส่งนะคะ วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน ไปให้คุณแล้วที่อีเมลนะคะ อ่ะ เรารอดูนะคะ นี่อีเมลนะคะ เมื่อกี้ขณะนี้นะคะ มีข้อความเข้ามาแล้ว เราก็กดเข้าไป นี่ มาแล้วนะคะ เมื่อกี้ สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าของใครนะคะ เราใส่อีเมลเข้าไปแล้ว มันไม่ส่งรหัส ไม่ส่ง มันไม่ส่งไออีเมลกลับมาแบบนี้นะคะ หมายความว่า เราไม่ได้ บันทึกนะคะ ไม่ได้บันทึกอีเมลไว้นะคะ ในไลน์ของเรานะคะ อ่านะคะ พอเขาส่งข้อความมาให้เราเปลี่ยนนะคะ อันนี้หมายความว่าอีเมลนี้นะคะ ได้ลงทะเบียนกับไลน์นี้ไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะมี เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรา แต่ถ้า เราใส่อีเมลไปแล้วนะคะ เขาไม่ส่ง เขาไม่ส่งรหัสมาให้เรา เขาไม่ส่งวิธีทำแบบนี้มาให้เรา หมายความว่าไลน์นั้นเราไม่ได้ลงทะเบียน อีเมลนะคะ มาดูกันว่า ไลน์ที่ลงทะเบียนอีเมลเป็นแบบไหนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้เลยคือ ไลน์ที่ลงทะเบียนอีเมลไว้นะคะ เราจะเห็นว่าลงทะเบียนแล้วนะคะ ตรงช่องอีเมล นะ โอเคนะคะ อันนี้เขาส่ง มาให้เราแล้วอีเมลนะคะ เราก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเขาจะบอกว่านะคะ ลิงก์นี้นะคะ มีอายุใช้งานนะคะ หนึ่งชั่วโมงเนาะ อ่า เราต้องรีบทำนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ ลิงก์ฟ้าๆ พอเรากดเข้าไปเห็นไหมคะ เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ง่ายๆเลย อ่ะ เราก็ตั้งเลยนะคะ เขาให้ใส่
เปลี่ยน
แปดถึงยี่สิบ ตัวนะคะ
เปลี่ยนเรา
อ่ะ เราก็พิมพ์เลย อันนี้ขอเอารหัสง่ายๆนะคะ ที่เราจำได้ แล้วเราไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะคะ อ่ะ
ได้
รหัสข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกันนะคะ
เป็น
อ่ะ พอเราใส่แล้วเราบันทึกไว้ด้วยนะคะ จดไว้ด้วย แล้วก็กดตกลงนะ
บ่รู้มันว่ามันเซฟแล้วบ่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 
เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะคะ นี่ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้ว อ่ะ แล้วก็กดตกลง
มันมัว
อ่า พอเราได้แล้วนะคะ เราก็เข้ามาตรงไลน์ เราก็ใส่รหัสผ่านที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ
เตรียมความ
อ่า พอเราใส่เสร็จเราก็กดลูกศรสีเขียวนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เข้าได้แล้ว เราก็กดดำเนินการต่อ อ่า แล้วก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ข้ามไปเลยนะคะ รหัสเรียกคืนนะคะ เราไม่ใส่ก็ได้กดข้ามเลย ดำเนินการต่อ
ก็
ไป
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งข้าง ราคาได้
อ่า เห็นไหมคะ เข้ามาแล้วนะคะ ใช้งานได้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอันเนี้ยเขาได้ลงทะเบียนไว้หรือเปล่า ลงทะเบียนอีเมลนะคะ แล้วก็กดบัญชี นี่นะคะ เป็นเบอร์โทรนี้เนี่ยคำว่าอีเมลลงทะเบียนแล้วนะคะ รหัสผ่านก็ลงทะเบียนแล้ว อ่า เหมือนกันกับไลน์เครื่องนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เราต้องลงทะเบียนอีเมลก่อนนะคะ ในไลน์ของเราเนาะ เวลามันมีปัญหาอะไรเราจะได้เข้ามาใช้ไลน์เดิมได้เลยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ